ขณะนี้หน่วยกล้าตาย <laughs> กำลังไปพิชิตเขาเรียกอะไรนะ มิ้มเหรอ ไม่ใช่ผึ้งเหรอ มิ้ม ขณะนี้พานโทนกำลังเตรียม <laughs> เครื่องมือนะครับ <laughs> อุปกรณ์พร้อม
พร้อม
คนพร้อมยัง
พร้อมยังไง
เอามึงอะคน
พร้อมแล้ว
<laughs> พร้อมแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวตากล้องเขาจะออกห่างๆไงไม่ใช่อะไรหรอก นี่ครับ
เอามีดเตรียมลุย เอาพี่หนุ่มอ่ะ
หรือจะเอาก่อนเลย
แล้วใครจะตัดอ่ะ
ฮะ
นะทำท่า
เหรอ คือเราทำแค่นี้ปุ๊บแม่นก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็จะอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เอาพี่บีมาตัดจะไปไหนล่ะ
ฮะ
มาตัดสิ
เอาก็ให้แม่ไปก่อนดิ
อันนี้เ
โอ้ยหัวมันโป่ง
ป็นการตีมิ้มแบบบ้านๆนะครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกไปเลยวะพี่
มันหัวน้ำหวานใช่
แม่มันยังดำๆนะครับเห็นดำๆนะแม่มัน
อ๋อ มัน
ดำๆแม่มันดำๆแม่มัน
เป่าด้วยดูเป่า
เป่าดิวีขึ้นไปเป่าดิ
บ้าบอ
เยอะควันน้อยอ่ะ
บุรีช่วยบุรีช่วย ถ่ายเอาพันหน่อยถ่ายเอาพันหน่อยสวัสดีครับ นี่คือพานมืออาชีพมือเทพ
ควันยังไม่ออก ไปวิ่งขึ้นตัดเลย
ช่วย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 
โทนที่ว่าเอานี้ดีกว่าโทน
ฮะ
มันจะลุกหรือเปล่าพี่ ไปแล้วไปแล้ว
เอาไหม ได้ปะ ได้อยู่ใช่ไหมเออโอเค เอาลงต่ำๆหน่อยลงอีกลงอีกมันเผามัน
ไปขึ้นเตา
ฮะ เราจะขึ้นตัดยังไง
เอาตัดดิตัดเลย
ตัดยังไง
เนี่ยตัด เอาดึงออกมา
เดี๋ยวกันนะ
ตัวไม่หนีนะ ตัวไม่ยอมหนี
ใช่ มันต้อง
แต่ เดี๋ยวมันจะสางแล้วก่อนมันเมาหมดแล้วนะ
อุ้ยมันทำไมมันไม่ไปไหนเลยพี่มันลงมาแล้วอ่ะ
ตัด
โอ้ย
ตัดดิ
มันเราทำถูกวิธีอยู่ใช่ไหม
ถูกไหมพี่
ถูก
ไม่รู้แล้ว
ถูกนะตัดดิ
ฮะ
ขึ้นไปตัดกิ่งมันน่ะ
โอ้ย
ไปขึ้นทางนู้นดิ
เหรอ
ยังไงพี่ <laughs> ยัง
ไม่รู้
ผมก็ไม่เคย
เอาไปตัดเลยนะมันเมาหมดแล้วเขาไปเกี่ยวข้างล่าง
มาพี่จับให้มา มา
เอาจับเดี๋ยวตัวหลุดมานี่พี่อย่าวิ่งนะ
โอเคไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งอ่ะ ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เอาจะดึงยังไงวะ
เดี๋ยวพี่ดึงให้ เอามาเอามา
อ่ะ
ดึงให้อ่ะ
ดึงมา อุ้ย
เหี้ย เคยเห็นเขากวาดเขาไม้กวาดลงเลยนะ
กวาดตัวมันอ่ะ
แต่เนี่ยมันนิ่มจริงๆใช่ไหมมันไม่ใช่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นยังไงวะเอาเดี๋ยวมันก็ตื่นกันมันก็เดินได้กันนะ ไม่ทันฟันมันอ่ะพี่หนุ่มดึงให้หน่อย
เฮ้ยหนู เฮ้ยหนูเปล่าวะนะ
ดึง
เอ้าขาดแล้ว
เอาพี่บี ผมว่าไอ้ฟันหมดก่อนนะ เอาพี่หนุ่ม
อีกนิดนึง
เอาอีกนึง ดึงมาให้
นี่เอากิ่งนี้มาโอเค โอเค เอา
หัก
โอ้ยมันหักว่ะ
ดึงมาดึงมา
ดึงไว้ดึงไว้
โอ้ยน้ำหวานมันล้นบุ๊บ
เอาเลยตัดหัวมันเลย
โอ้ยก็ยังอยู่ก็ยังอยู่
แต่ไม่ถึงอะดิ
ฮะใส่ไม่ถึงเหรอ
<laughs> ตากล้องวิ่ง
ไหนน้ำหวานเปลือน้ำหวานก่อนดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวตัดเลย
อยู่ไหนอะ มันต่อยเปล่าอ่ะ
ไม่ต่อยไม่ต่อย
ไม่รู้อะ ต่อยเปล่า
ไม่ต่อยมันเมาอยู่
หือ ไอ้โทนทำไมมึงต้องพากูมาเสี่ยงขนาดนี้
อุ้ย หัว
เราทำถูกวิธีอยู่ใช่ไหม
เอาตัดไปตัด
แต่เอาอะไรอีกอะ
ตัดเอาหัวหวานนะ
อุ้ยระวังไฟมันไหม้เขานะพี่
เอาพี่หนุ่มนี่ไป
อุ้ยผมจะกล้าจับไหมเนี่ย
อันนี้ไปย่างก่อน เอาพี่ไปตัด
มีแต่คนไม่เคยเนาะ
เอาดึงลงมา
เดี๋ยว
โอ้นี่ฝูงมันนะครับนี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอาดึง
ดำๆนี่ฝูงมัน
เดี๋ยวใจเย็นนะ
เห็นเป็นเม็ดๆนี่ฝูงมันนะครับนี่ฝูงมัน ฝูงมันแตกแล้ว นั่งไว้ก่อน
ไม่ถึงอ่ะ
ถึง
ไม่ใช่กิ่งนี้ดิ
เร็วดึงลงมาดิ
มันไม่ใช่กิ่งนี้
พี่ลงช่วยหน่อยพี่
มันไม่ใช่กิ่งนี้
ขึ้นไปหักเลยนะ หักกิ่งเลยพี่ขึ้นไปหักกิ่งเลย
เอาทนเร็ว
เอาดิ
ด่วนเลย
โอ้ยติดนู้นเนาะ
เร็วเร็วคูคัน มดกัดมดกัดให้หักหักหักอย่าไปเดี๋ยวกระเด็น ตอนนี้ไม่ใช่มิ้มน้ำมดกัดพี่
เดี๋ยวเราต้องไปเอาน้ำมาดับไหมเนี่ยนะ
1 2 3
ไปเลย
อื้อหือ
ดับไฟดับไฟ พี่ไปยัง
ไปเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มา
ได้แล้ว
อ๋อมันไม่กัดมันไม่ตอดคนมันไม่ต่อยคนนี่หว่า
มันเมา
ปิดคลิปให้หน่อยครับ ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อะไรวะ
จับลังด้วยจับลังด้วย
รังอยู่ไหนอะ
นี่
เป็นการตีมิ้มแบบมืออาชีพนะครับ ขณะนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาตัวออกกัน มีดผมอ่ะ
มืออาชีพตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดับไฟกัน
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ เมื่อกี้ย่างมาแล้ว
กระเด็นนะพี่
ดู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 
ใช่อะมันไม่รู้ว่ากระเด็นใส่ใคร
ไม่กรุบกรุบลูกมันเพียบเลย อันนี้เราย่างมาแล้ว
ทำสำเร็จแล้วครับผม
สำเร็จละพี่เขาบอก เดี๋ยวลองชิมดูว่า จะเหมือน จะสุดยอดเหมือนที่เรากวนเมื่อกี้ไหม
เพราะว่า
เมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งนะขานพาไป ออกมันๆนะ
มันกรุบๆใช่ไหม
ใช่พี่มันกรุบๆ ถ้าที่ไหนมีบอกพวกเรานะครับ
อะไรนะ
ถ้ากลัวมันต่อยเดี๋ยวพวกเราจะไปเอาออกให้ ค่าจ้างไม่ต้องเสีย ขอแค่นี้ก็พอ อร่อยอร่อย คลิปนี้ปิดแค่นี้พอครับ